อันนั้นหวัดดีกับผม เจอกันแล้วนะครับ ดินเนอร์มากำใจบงการนี่แหละควันขโมงโจงเก้งเม็ดครับ วันนี้ โจ๊ก ใจบงการครับ นี่เรามาต้มเลยว่านี่น้ำปรุงเนี่ย นี่เรามาเล่นว่าเราทำกันแบบนี้ นี่เราเล่นหม้อใหญ่เลยครับ อันดับแรก ใช้ เราใช้คาราโน่รสก้อนนะ คาราโน่ รสหมู เพื่อ ทำน้ำซุป ให้มันมีความ กลมกล่อมในน้ำนะครับนะ เพราะว่าเราจะปรุงแบบหม้อใหญ่เลย แต่ว่ามาราดเทียมเจียวต้นหอม ก็สามารถกินได้เลยครับ คือเราจะปรุงมาในข้าวเลยกันนะครับนะ ผมได้ไปต้องก่อน ซึ่งกันนี่ รากผักชี หนึ่งรากครับ นี่วันนี้เราใช้ข้าวเย็นนะ พอดีเรามีข้าวเย็นอยู่ ใช้ข้าวเย็นก็ได้ หรือใช้ข้าวสารก็ได้ ถ้ามีข้าวเย็นใช้ข้าวเย็นต้มคือว่ามันจะเร็วครับ เม็ดสารมันจะแตกไว แต่ว่าถ้าเราใช้เม็ดสารก็คือว่ามันจะใช้เวลาสักนิดนะ ถึงก็ต้องกวนคนอยู่ตลอด เพราะไม่งั้นมันจะไหม้ลูกกี้ นี่น้ำปรุงแล้ว ใส่วันบวมลงไปเลย อุ้ยเตย เราใช้ข้าวเย็นนะ ถึงกันนี่ ใช้วัก กวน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  บีบีข้าวที่ว่ามันเป็นก้อนอยู่นั่นนะ ให้มันแตกออกจากกันเอาไว้หมดครับ เราต้มกับข้าวเย็นคือว่าแป๊บเดียวได้กินครับผม ต่อเดียวพอปรุงแล้วเรามาเล่นครับผม เพราะว่าน้ำมันปรุงแล้วเราต้องกวนอยู่ตลอดนะครับนะ คือว่า สักแป๊บเราต้องมากวนอยู่นะ ไม่นั้นมันจะติดก้นนะครับนะ แป๊บเดียวนี่คือต้มข้าวนี่ เราต้มกับข้าวเย็นมันจะเปื่อยไวครับ เม็ดสารมันจะแตกไว ถึงนี่มาเลย ตำหมูนุ่ม รากผักชี วำลงไป ถึงก็ใส่ หัวเทียมไปสักประมาณ 4-5 กลีบนะ ใส่หัวเทียมสัก 4-5 กลีบ รากผักชีสักสองสามหัวครับ ถึงอันนี้ ใส่ ผมจะใช้พริกไทยดำใส่ป่นไปสักประมาณ 4-5 เม็ดนะ ให้มันออก พริกไทยดำนิดๆครับ สามเกลอ พูดง่ายๆว่าสามเกลอ ถึงอันนี้ทิ่มเลยครับ ทิ่ม เราจะเอาทำเป็นหมักหมูนะ หมูสูตรนี้คือว่าไม่ใส่แป้ง ไม่ใส่ผงฟู ไม่ใส่ไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นอะไรเลย ช่วยให้มันนุ่ม เราจะใช้น้ำเย็นกับการนวดเอานะครับนะ แต่ว่าวันนี้พิเศษคือว่า เราจะใช้ ทั้งไก่ทั้งหมูครับ ทั้งไก่ทั้งหมูผสมกันในอัตราส่วนเท่าๆ กันนะครับนะ เอามาต้มครับ ทีนี้เดี๋ยวปรุง เราปรุงกินกัน ปรุงกัน มันยังไงครับ ตัวข้าวต้องเลยนะ เราปรุงเลย จบจากการเลย จิ้มให้มันตั้งไหนครับนะ ให้ไม่ว่าตั้งมันยังไงครับ ให้มันยังไง คือว่าให้มันเร็ว ให้มันเร็ว น้ำเนี่ย ให้มันเร็ว เวลาเราปรุงคือว่า เรื่องนะครับ นี่เราใช้วิธีการนวดนะครับเราใช้วิธีการนวดเราไม่ใช้แป้งไม่ใช้ผงฟูคือเป็นจุดได้สุดเลย เราไปว่าหมูกับหมูกับไก่เราไม่มีการนวดกับที่เราขึ้นเนี่ยต้องกวนอยู่แล้วนะเราจะไม่ที่ได้ครับเดี๋ยวเราตั้งหมูเนี่ยเรามาเลยครับปันก่อนลงไปใส่ความข้าวข้างในเลยครับเพื่อให้น้ำซุปมันมีความหวานนะมันมีความหวานนะครับหวานหมู เรื่องนี้เราไว้นู่นเลยนะไว้ข้างในเลยให้เลยเราจะละลายเวลาลงไปปั๊บเราจะได้ครับหัวขึ้นมาวันนะทั้งหมดนี้นะ ออกนะ ประมาณนี้ เลยประมาณนี้ครับ ให้ได้ประมาณนี้ครับถึงกา
นี่อยู่
โอ้ยนี่โอ้ที่จนเนี่ย ใช้ไปเลยครับ ซึ่ง น้ำเย็นจัด เน้นว่าน้ำเย็นจัดๆเลยนะครับน้ำเย็นจัดครึ่งแก้วครับ ให้น้ำเย็นจัดเป็นครึ่งแก้ว ซึ่ง ซีอิ๊วขาว สักประมาณ9นะครับนะ9ซีอิ๊วขาว สักประมาณโจนครับ สักประมาณ โจนตู้นะซึ่งก็ ฝ้าเกี้ยว ครับพอประมาณครับ แค่นี้ครับ นี่ตอน นี่ต่างหมูต่างไก่นะอัตราส่วนต่างๆกันซึ่งอันนี้เครื่องที่เราผสมเหล็กเดียวซึ่งเนี่ยครับนวดอย่างเดียวเลยครับ เราใช้วิธีการนวดอย่างเดียวเลยครับยิงนวดน่านยิงนุ่มนะครับนะ นวด เรานวดไปเนี่ยถ้าดีนะครับใช้ถุงมือย้ำเลยครับถ้าว่าย้ำมันจะมีความเหนียวไว้ครับ เป็นแบบนี้นวดไปนวดมาเนี่ยนวดนวดน้ำเนี่ยมันแห้งเลยครับซึ่งนี่นวดไปเนี่ยมันจะเกิดความเหนียวอันนี้คือไม่ได้ดีครับต้องนวดนะต้องใช้วิธีการนวดจนว่าน้ำเราใช้เนี่ยแห้งเลยครับลูกที่ไม่มีน้ำเลยนะเดี๋ยวเรานวดไปนวดไปนวดมาเนี่ยก็ได้ดีเลย
<laughs>
ได้ไหมลูกกี้ไม่น้ำที่เราใช้ไปเหล็กเดียวไม่มีเลยครับนี่คือว่ายิงย่ำนานยิงนุ่มนะครับนะเราถ้ายาไก่หนุ่มเลยก็คือใช้น้ำเพิ่มนะก็ย่ำต่อไปเลยครับจนว่าเนี่ยเห็นไหมลูกกี้ถ้วยมันไม่มีน้ำอยู่เลยน้ำที่เราใช้เหล็กเดียวหายไปหมดเลยครับนี่คือไม่ถึงว่าได้ทีเลยต่อเดียวเรามาปั้นก้อนแรงครับผม เพราะว่าหมูได้ตีเลยนะครับเราใช้ถุงมันนี้เลยใช้ถุงหนึ่งจอรูปมันนี้เลยครับซึ่งน้ำเราไม่ต้องมันนะโอเคครับทำเดือดไปหมูจะแตกนะก่อนเลย แต่ว่าเราก็ไม่ได้นะแต่คนเจ็บเจ็บละนี่เรากินกันนะเราต้องการมันเรา ทำได้คนทำไมทำได้แล้วนะเห็นไหมนี่เราจะมือเราวันนี้มันจะเป็นคนนี้ เราได้ต้มลงกับก้าวเลยนะเลยว่าหลายคนก้าวมันจะได้กันนะเราได้เลยเพื่อว่าหมูจะได้คนก้าวนี่นะทุกมันจะมีประมาณนั้นนะ เดี๋ยวว่าผมมามุดไปมันจะเลยนะ นี่นะนี่ตอนนี้เราต้องควรที่นะว่าก้าวจะกี่โมงเราเริ่มจะแก้กันไหมหลายด้านเลยหลายด้านเลยเราก็ได้หมูไปเลยครับ ทำให้ประมาณของไก่เราให้ข้าวกับข้าวเลยครับผม ตัวเดียวข้าวนี่คือว่าเราแล้วแต่นะบางคนเขาจะชอบแบบว่า ยังเป็นเลี้ยงเม็ดอยู่ บางคนเขาจะชอบแบบว่าข้าวแตกบานไปเลยก็แล้วแต่ความชอบครับ นี่ก็ผมจะเอาแบบว่าพอว่าแตกหัวแตกปลายพอครับ พอไอ้หัวบานปลายบานก็คือว่าได้เลยครับ ถึงอันนี้ ในข้าว ใส่เกลือไปครับ ประมาณนี้วางลงไป เนี่ยตั้งมันเนี่ยครับให้เดือดปุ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 ดไปแบบนี้สักประมาณ10 นาที20 นาทีพอได้ความ พอได้ปลายข้าวแตกตามที่เราต้องการเลย เดี๋ยวเรามาเล่นครับผม อันนั้นนี่พร้อมเสิร์ฟเลยนี่ครับไอ้ยาเห็นแต่หมูไว้ทำไมครับนี่หมูมันลอยอยู่ตรงมันไม่ได้ ครับ ยกเหลือถึงกัน เราเจียว เตรียมเจียวด้วยครับ นี่เราตั้มน้ำมันกระเทียมเจียวนะเราตั้มน้ำมันกระเทียมเจียวกินกับข้าวต้มกับเดียว นี่ว่าเทียม ที่เราโรยได้เลย ถึงเดี๋ยวเรา กินกันผัดผักบุ้ง เรื่องนี้พอน้ำมันร้อนเลยนะครับใช้กระเทียมเจียวลงไปเลย เราไปทำน้ำมันกระเทียมเจียวนะเดี๋ยวเราไปกินกับข้าวต้มครับ นี่ ก็ไอ้ไฟอ่อนๆนะครับนะ ยำเอาไฟอ่อนๆนะครับนะ หอมอย่างแรงเลยเห็นไหมมันต้องโขบมันกระเทียมเจียวครับนี่เราเพิ่มน้ำมันนี้เลยเราทำน้ำมันกระเทียมเจียว พัดเลยครับพัดตลอดเลย ไฟอ่อนๆครับนะ เนี่ยหนกไฟอ่อนๆพัดแบบนี้ อันนั้นโน้มมืดกุ้งกังกุ้งกังเลยครับผม นี่ เราเจียวเอาพอได้ที่ประมาณนี้พอนะครับนะ อย่าให้มันเรื่องมากจนเกินไปครับตัวเดียวพอเราไปได้ถ้วยมันจะไปทุกในถ้วยเลยครับตัวเดียวแต่ว่าพอไม้ถึงคือว่าจบเลยครับ กินไม่ได้ครับขมทันทีเลยจากความหอมก็จะ เปลี่ยนมันอีกอย่างเลยครับนี่เราพอประมาณนี้พอครับ เราประมาณนี้พอถึงอันนี้ เราตักใส่ถ้วยเลย ผัดผักบุ้งต่อเลยครับกินข้าวต้มหัวเทียมตรงด้ามจีบ ซีอิ๊วขาวกลอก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  น้ำปลาหนึ่งหลอบ มันน้อย ตรงด้ามยกเตียยกกระวานไป ตามความชอบ ซึ่ง เต่าเจียว ใช้เต่าเจียวอย่ามากแรงนะเต่าเจียวเดี๋ยวเค็ม น้ำตาลบึบ บึบ ซึ่ง ผงปรุงรส วำลงไป พริกไทย จ้องที่บึบ น้ำ วำลงไป ตีได้วำลงไปเลย ไปกินกับโจ๊ก กินข้าวต้มโจ๊กกันเดี๋ยว นานนี่ครับพร้อมเสิร์ฟแล้วนี่ ไปกินข้าวกันแล้ววะ โจ๊กใจบงการทำการชิมกับผมนี่มาเลยอียา เน้นหมูครับเน้นหมู ไอ้ยานี่เราทำการชิมก่อนนะ ตึง น้ำมันกระเทียมเจียว โรยลงไปเลยครับ ไอ้ โจ๊กใจบงการทำการชิม บอกก่อนนะครับหลอด หมูหนุ่มสุดเบอร์เลย ถึงแล้วเหรอวะ